เราเองก็ไม่ควรจะวิ่งไปกับวัฒนธรรมที่ สังคมพยายามจะเชฟเราว่าความงามนั้นคือผิวขาว ความงามนั้นคือตัวสูง ความงามนั้นคือผอมเพรียว Think like Christ Podcast รายการที่จะชวนคุณมองเรื่องใกล้ตัวผ่านมุมมองแบบพระเยซูคริสต์ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมซัน สิทธวีธีรกุลชน เราจะเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณในหูของคุณ
Now that you know, now that you เนี่ยปฐมกันจนปัจจุบันพระองค์ก็อยู่ right here ตะวันตกตะวันออกอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน ความรักของพระเจ้าจะทรงสถิตติดตามเราไป
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Think like Christ Podcast ทุกวันจันทร์นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาสิ้นปีกันแล้วนะครับ ผมขออนุญาตบอกก่อนเลยว่า เดี๋ยวผมจะของดทำพอดแคสต์สองสัปดาห์นะครับ ช่วงคริสต์มาสกับปีใหม่ ผมจะได้ใช้เวลาในการไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ ช่วงวันหยุดนะครับ และจะได้มีเรื่องราวดีๆ หรือว่าข้อคิดดีๆ กลับมาเล่าให้พี่น้องฟังกันอย่างสร้างสรรค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราหยุดกันไปสองสัปดาห์ กลับมาเจอกันอีกทีหลังปีใหม่กันเลยนะครับยังไงก็ Merry Christmas แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าทุกคนเลยครับ วันนี้อยากจะมาชวนพี่น้องคุยเรื่องเวทีประกวดนางงามที่เพิ่งจัดไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งงาน Miss Universe ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จัดขึ้นที่ประเทศอิสราเอล แล้วก็ได้มีการประกวดเวทีนางงาม มีนางงามจากทั่วโลกมาเข้าร่วมแล้วก็ประกวดกันนะครับ อย่างที่หลายท่านอาจจะได้ฟังข่าวไปแล้วนะครับ ก็คือนางงามจากประเทศอินเดียที่ชื่อว่าฮานาสันทูนะครับ ก็เป็นผู้ชนะเป็น Miss Universe ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปนะครับ ส่วน Miss Universe Thailand นะครับ นางงามจากประเทศไทยคุณแอนชิลีนะครับ ปีนี้คุณแอนชิลีก็มาด้วยแคมเปญที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ เธอมาด้วยแคมเปญ Real Size Beauty นะครับ เพราะว่าส่วนตัวแอนชิลีเองเป็นคนที่มีรูปร่างที่อาจจะไม่เหมือนกับภาพนางงามที่หลายคนคิดว่าจะต้องผอมเพรียวหุ่นบางนะครับ แต่ว่าแอนชิลีก็อาจจะมีหุ่นที่เอ่อ plus size กว่านางงามโดยทั่วไปที่เราเคยเห็นนะครับ ดังนั้นนางก็เลยจะมาโปรโมทว่าความงามที่แท้จริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับว่าแบบจะต้องผอมเพรียวเรียวเท่านั้น แต่ว่าจริงๆแล้วความงามก็มีได้หลากหลายรูปแบบ แล้วตัวเขาเองก็มองว่าหุ่นของเธอนี่แหละที่ก็เรียกว่าความงามได้เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่าก็นางเองก็โดน body shaming อยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็มีคนไปจิกกัดแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้ย หุ่นแบบนี้จะมาเป็นตัวแทนนางสาวไทยได้ยังไง แล้วไม่มีดีกว่านี้แล้วหรอ แล้วก็แอนชิลีก็ถูกล้อว่าอ้วนเป็นหมูบ้าง โดนวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะครับว่าจริงๆแล้วเป็นคนไม่ดูแลตัวเองหรือเปล่า หุ่นแบบนี้แล้วจะมาเรียกตัวเองว่างามได้ยังไงนะครับ ก็โดนจิกกัดมากมายว่าว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยได้ยังไง ซึ่งเนี่ยแหละครับก็เป็นเหตุผลที่แอนชิลีพยายามจะผลักดันแล้วก็ส่งเสริมให้ คนอีกจำนวนมากได้มองเห็นว่าจริงๆแล้วความงามไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ความผอมเพรียวของร่างกาย แต่ว่าไม่ว่าเราจะมีสภาพร่างกายแบบไหน เราจะมีรูปร่างร่างกายแบบไหน เราก็สามารถมีความมั่นใจและเป็นผู้หญิงที่มีความงามได้ กับแคมเปญที่ชื่อว่า Real Size Beauty นั่นเอง ก็มีคำกล่าวนะครับว่าความงามแท้จริงแล้วอยู่ที่ใครเป็นคนมอง อันที่จริงแล้วเราก็เลยไม่ได้มีนิยามคำว่าความงามเนี่ยตรงกันทุกคนแล้วก็ทุกยุคสมัยด้วย ในยุคหนึ่งผู้หญิงที่มีรูปร่างอ้วนก็กลายเป็นผู้หญิงงามได้เพราะว่ามันสะท้อนถึงความกินดีอยู่ดี ในอีกยุคหนึ่งนะครับอุตสาหกรรมก็อาจจะเชฟความคิดเราว่าผู้หญิงขาว ถึงจะเป็นผู้หญิงที่ดูดี ในอีกยุคนึงก็อาจจะเชฟแล้วว่าผู้หญิงแทนผิวแทนถึงจะเรียกว่าสวยงามนะครับ ก็ภาพลักษณ์ความงามมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามยุคสมัยตามวัฒนธรรมและตามสิ่งที่สังคมช่วยกันหล่อหลอมมา มีครั้งหนึ่งนะครับผมเคยเดินไปที่โบสถ์แห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ไปฟังอาจารย์เทศนานะครับและอาจารย์ในโบสถ์เนี่ยก็เทศนาว่าเนี่ยตอนที่เราขึ้นไปอยู่บนสวรรค์นะครับเราทุกคนจะได้รับร่างกายใหม่แล้วก็จะเป็นร่างกายที่ หล่อสวย ผู้หญิงทุกคนก็จะได้รับร่างกายที่สวยงามผู้ชายทุกคนก็จะได้รับร่างกายที่หล่อเหลานะครับแล้วก็เราจะมีซิกแพคเราจะมี V shape เราจะมีหน้าตาที่หล่อเหลาเราจะกลับไปสู่ตอนหนุ่มที่สุดตอนอายุยี่สิบกว่าๆเราจะผอมเราจะขาวเราจะสูงนะครับแล้วอาจารย์เขาก็เทศมานะครับว่าเวลาเราไปสวรรค์แล้วเราจะได้รับร่างกายที่ดีที่สุดนะครับแต่พอผมฟังเสร็จแล้วผมก็นึกสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วสิ่งที่ดีที่สุดมันคือผมจะต้องผอมขาวสูง หรอแล้วถ้าผมพอใจกับสภาพร่างกายที่ผมอ้วนหน่อยหรือว่าผม เป็นผิวสีแทนหรือผิวคล้ำหรือเป็นคนผิวสีแล้วแปลว่านั่นผมไม่ดีที่สุดหรอหรือว่ายังไง ทำไมการขึ้นไปอยู่บนสวรรค์เราถึงได้เอานิยามความสวยงามของเราบนโลกติดตัวขึ้นไปด้วย ซึ่งก็เลยทำให้ผมได้กลับมาย้อนคิดว่าเออแท้จริงแล้วแม้แต่ในกลุ่มคริสเตียนเองก็มีมุมมองความงามแบบหนึ่งที่เราถูกสังคมถูกวัฒนธรรมแปะป้ายมาแล้วเราก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งนี้แหละที่เรียกว่าความงาม อี พี นี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับความงามนะครับว่า จริงๆแล้วความงามหมายถึงอะไรแล้วในมุมมองของพระเจ้าพระเจ้ามองความงามแบบไหนที่เป็นความสวยงามที่แท้จริงของผู้หญิงเพื่อที่เราจะได้ช่วยสังคมเชฟนิยามความงามที่เหมาะสมและถูกต้องยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับเวลาเราไปดูความงามในพระคัมภีร์นะครับก็เราก็จะเห็นหลากหลายคนเลยนะครับแล้วก็มีหลายครั้งที่พระคัมภีร์ก็เขียนชื่นชมผู้หญิงที่มีความงามจริงๆนะครับอย่างครั้งหนึ่งในพระธรรมเอสเธอร์นะครับก็มีเวทีประกวดนางงามเกิดขึ้นแล้วเอสเธอร์ก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในนางงามที่เข้าแข่งขันนะครับแล้วก็คนที่ตัดสินก็คือพระราชาเปอร์เซียซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าเอสเธอร์ก็ได้นำความงามที่เธอมีนะครับมาใช้เป็นประโยชน์แล้วก็ในการที่จะเป็นพระพรในการที่เธอจะได้รับการคัดเลือกแล้วก็เข้าไปมีอิทธิพลที่ดีต่อ สังคมที่อยู่ที่นั่นนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วความงามก็ไม่ได้กลายเป็นเรื่องแย่หรือว่าไม่มีประโยชน์ไปซะทั้งหมดนะครับเพราะว่าหลายครั้งพระเจ้าเองก็ใช้ความงามในพระคัมภีร์ในการขับเคลื่อนสังคมบางอย่างเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราจะมองมุมมองเกี่ยวกับความงามจากพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะครับเราจะพบว่าพระคัมภีร์เนี่ยมักจะเน้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับความงามที่เรียกว่าเป็นความงามภายในมากกว่า อย่างในสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดนะครับเขาก็ได้เขียนชื่นชม ภรรยาที่ดีเลิศนะครับแล้วก็เขียนชื่นชมหลายอย่างทีเดียวนะครับแล้วเขาก็สรุปเป็นข้อคิดในตอนท้ายนะครับว่าเสน่ห์เป็นแค่ของหลอกลวงและความงามก็เปล่าประโยชน์แต่ผู้หญิงที่ยำเกรงพระเจ้านะครับสมควรได้รับการยกย่อง หรือว่าแม้แต่ในเปโตรก็เขียนจดหมายในหนึ่งเปโตรนะครับบอกว่าอย่าตกแต่งประดับด้วยเครื่องประดับอะไรมากมายเพราะว่าให้เราสนใจบุคลิกที่อยู่ในจิตใจของเราเพราะว่าบุคลิกในจิตใจเรามันไม่เสื่อมสลายไปจิตใจที่อ่อนสุภาพจิตใจที่สงบสิ่งเหล่านี้เป็นของล้ำค่าในสายตาของพระเจ้าเราจึงจะเห็นได้ว่าพระเจ้าไม่ได้มองความงามแบบที่มนุษย์มองนะครับแล้วก็อย่างตอนที่พระเจ้าจะเจิมกษัตริย์ดาวิดใช่ไหมฮะพระเจ้าก็พูดอย่างชัดเจนว่าเออแบบมนุษย์อาจจะมองด้วยภายนอกแต่ว่าพระเจ้านั้นมองดูที่จิตใจ เราจึงจะเห็นได้ว่าหลายครั้งเนี่ยพระเจ้ามองทะลุภาพลักษณ์ภายนอกไปแล้วก็มองทะลุเข้าไปถึงจิตใจของมนุษย์และพระเจ้ามักจะยกย่องสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของมนุษย์ว่าเป็นความงามที่แท้จริงมากกว่าความงามที่อยู่ภายนอกซึ่งเสื่อมสลายไปได้มีครั้งหนึ่งที่พระเยซูสอนในมัทธิวนะครับเรื่องเกี่ยวกับความกระวนกระวายและพระเยซูก็ยกตัวอย่างว่า อย่าไปกระวนกระวายมากนักว่าจะเอาอะไรนุ่งห่มให้มองไปที่ดอกไม้ดอกหนึ่งนะครับเพราะว่าดอกไม้ดอกเนี้ยก็งามยิ่งกว่าการที่ซาโลมอนแต่งองค์ทรงเครื่องชุดจัดเต็มนะครับผมชอบข้อคิดตรงนี้มากเลย เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเรารู้จักซาโลมอนนะครับซาโลมอนเป็นกษัตริย์ที่รวยมากเลยนะครับแล้วก็เวลาที่ซาโลมอนแต่งเครื่องครบชุดเนี่ยมันน่าจะหรูหราอลังการมากเลยคือถ้าซาโลมอนอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาก็คงแต่งแบรนด์เนมทั้งตัวแบบว่าใช้ของแบรนด์เนมทั้งตัวแล้วก็ เครื่องแต่งกายเขาคงแบบ Gucci Chanel Louis Vuitton Off-White อะไรแบบมาทั้งเซตเลยนะฮะแล้วก็แต่งตัวคงดูดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าพระเจ้าบอกว่าดูสิ แม้แต่ดอกไม้ดอกเดียวก็งดงามกว่ากุชชี่หลุยส์วิตตองทั้งหมดที่เรามีนะครับ ดังนั้นอย่าไปกระวนกระวายมากว่าเราจะเอาอะไรมานุ่งห่มเรานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วความงามนั้นก็อยู่ที่ตัวตนของเรานั่นเองผมก็เลยรู้สึกว่าหลายครั้งเนี่ยเวลาที่โบสถ์เรามองไปที่ความงามในสังคมเนี่ยเราเองก็ไม่ควรจะวิ่งไปกับวัฒนธรรมที่ สังคมพยายามจะเชฟเราว่าความงามนั้นคือผิวขาวความงามนั้นคือตัวสูงความงามนั้นคือผอมเพรียวนะครับเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สังคม เชฟเรามาทั้งนั้นนะครับแต่ว่าเราในฐานะคริสเตียนแล้วเราควรจะมีสายตาอย่างพระเจ้าคือเรามองความงามให้ทะลุไปถึงความงามภายในจิตใจไม่ใช่มองที่กระเป๋าที่เขาถือหรือว่าเสื้อผ้าที่เขาใส่แต่ว่าเรามองให้เห็นถึงความงามที่อยู่ภายในของผู้หญิงคนนั้นให้ได้ แล้วไม่ว่า ผู้หญิงคนนั้นจะมีขนาดตัว อ้วนผอมสูงเตี้ยผิวสีไหนก็ตามนะครับผมคิดว่าเราทุกคนล้วนจะมีความงามในสายพระเนตรของพระเจ้ากันทั้งนั้นเลย ดังนั้นเราควรจะส่งเสริมความงามในแบบเดียวกับที่พระเจ้ามองเห็นไม่ใช่แบบที่มนุษย์หรือว่าบริษัทหรือว่าเครื่องสำอางพยายามจะผลักดันว่าความงามหน้าตาแบบไหนเท่านั้น สำหรับสิ่งที่ผมอยากเชิญชวนทุกคนมาเริ่มต้นทำด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่แอนชิลีพยายามผลักดันนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นค่านิยมที่ดีนะครับที่เราจะเห็น real size beauty ก็คือทุกคนทุกขนาดทุกรูปร่างนะครับก็จะสามารถมั่นใจในความงามของตัวเองได้และผมคิดว่ามันเป็นความงามแบบเดียวกับที่พระเจ้าย้ำเตือนเราด้วยเช่นเดียวกันว่าความงามไม่ได้ขึ้นกับรูปร่างของเรานะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากเชิญชวนทุกคนมาทำด้วยกันนะครับคือการที่เราเนี่ยใส่ใจกับยอด follower แล้วก็ยอดไลค์ของเรานะครับผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังก็คงมีโซเชียลมีเดีย account ใช่ไหมครับบน Facebook บน Instagram บน Twitter นะครับ เวลาที่เรา follow ใครหรือเราให้ไลค์ใครเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการส่งเสียงสนับสนุนแบบหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงโมเดลลิ่งนักร้องนะครับการที่เราติดตามเขานะฮะแล้วเราสนับสนุนเขานะครับแล้วเขามียอดไลค์ยอด follower นะครับมันเป็นสิ่งที่เขาสามารถเอาไปเคลมกับเอเจนซี่กับบริษัทต่างๆได้ว่าเขามีผู้ติดตามและเขาสามารถทำเงินจากมันได้นะครับ ดังนั้นผมคิดว่าทุกยอดไลค์ทุกยอด follow ของเรานะครับมันสามารถส่งเสียงทางสังคมได้ว่าเราเราชื่นชมสิ่งไหนเราชื่นชอบสิ่งไหนและผมอยากจะสนับสนุนให้เราเนี่ยส่งเสียงแห่งการชื่นชมไปคนที่มีความงามภายในนะครับแน่นอนว่าความงามภายนอกเป็นสิ่งที่มนุษย์เรามองเห็นและเราก็รับรู้มันก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเรามีโอกาสติดตามฟังทัศนคติของเขาฟังมุมมองความคิดของเขาฟังสิ่งที่อยู่ในใจของเขานะครับเราก็กดไลค์หรือว่า follow ให้กับคนที่มีความงามที่แท้จริงภายในแบบเดียวกับที่พระเจ้ามองนะครับผมคิดว่าเรากำลังจะช่วยเชฟสังคมให้มีมุมมองเกี่ยวกับความงามที่ถูกต้องแบบที่พระเจ้ามองมากยิ่งขึ้น แล้วผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้หญิงทุกคน ก็จะได้รับการยอมรับในแบบที่เขาเป็นไม่ว่าเขาจะมีรูปร่างอ้วนผอมสูงเตี้ยหรือว่าผิวสีอะไรก็ตามเขาเองจะมั่นใจได้ว่าเขามีความงามอยู่ในใจของเขา เขาจะมีความงามในแบบที่พระเจ้าสร้างให้เขาเป็นเพราะว่าทุกๆคนล้วนเป็นพระฉายของพระเจ้าและพระเจ้ามองเห็นทุกๆคนมีความงดงามในสายตาของพระองค์ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ Think Like Christ episode นี้ถ้าคุณฟังแล้วอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเป็นคริสเตียนหรืออยากจะปรึกษาปัญหาต้องการมุมมองแบบคริสเตียนคุณสามารถมาปรึกษากับ Mentor คริสเตียนได้บนแอปพลิเคชันสาวก S A V O K ดาวน์โหลดได้ผ่านทาง App Store และ Play Store และเรามา Think like Christ คิดเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นไปด้วยกันนะครับ
Now that you know, now that you เนี่ยปฐมกาลจนปัจจุบันพระองค์ก็อยู่ right here ตะวันตกตะวันออกอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในความรักของพระเจ้าจะทรงสถิตติดตามเราไป